สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Paeky SuperGirl ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะแป๊กกี้นะคะก็จะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ใครที่ผมร่วงเยอะๆนะคะ ต้องดูเลยนะคะ เพราะว่าแป๊กกี้จะมาบอก 4 วิธีนะคะ ในการแก้ผมร่วงง่ายๆนะคะ เห็นผลทันใจค่ะ ไปเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ งดอาหารที่มีผงชูรสนะคะ หรือรสเค็มจัดนะคะ ค่ะ หลีกเลี่ยงเลยนะคะ อาหารเหล่านี้นะคะ เพราะว่าอาหารทอดๆมันๆหรืออาหารเค็มจัดนะคะสำหรับผู้หญิงที่ผมร่วงต้องหลีกเลี่ยงเลย เพราะว่าอุดมไปด้วยผงชูรส ซึ่งมีสารขัดขวางการดูดซึมของวิตามิน B6 และวิตามิน B6 นะคะ เป็นตัวให้กระตุ้นให้ผมงอกใหม่ ผมหนาขึ้น ส่วนอาหารมัน อาหารที่ทอดนะคะทำให้หนังศีรษะมันและผมหลุดร่วงได้ง่ายค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ใช้ยาสระผมนะคะ แชมพูที่มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ค่ะ เวลาเราสระผมนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ ว่าผมเรานะคะมันร่วงเยอะไหมนะ ใช่เลยถ้าหากว่าผมร่วงเยอะนะคะ ลองเปลี่ยนแชมพูนะคะที่มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เช่น เลือกแชมพูที่มีส่วนผสมเป็นมะกรูด น้ำมันมะพร้าว โดยแชมพูปลอดสารเคมีนะคะ จะลดการขาดหลุดร่วงของผมได้ดี ช่วยให้หนังศีรษะและรากผมแข็งแรงขึ้น ข้อ 3 ค่ะ หมักผมด้วยวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ ซึ่งการหมักผมนะคะ ช่วยให้ผมเราแข็งแรงก็จริงนะคะ ช่วยให้ผมนุ่มลื่นนะคะ แต่การหมักผมนะคะ ก็ทำให้ผมขาดหลุดร่วงได้ง่ายเช่นกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็เป็นสาเหตุนะคะทำให้ผมหลุดร่วง แนะนำว่าการหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันละหุ่งนะคะ โดยผสมอัตรา3 ใน 1 นะคะ ก่อนสระผม 30 นาทีนะคะ ก่อนสระผมนะคะ ย้ำค่ะ จากนั้นก็คือสระผมปกตินะคะ น้ำมันมะพร้าวและน้ำมันละหุ่งนะคะ ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับเส้นผมนะคะ และก็ช่วงหมักผมนะคะ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการหมักตรงแถวแถวโคนผมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผมเราหลุดร่วงได้ง่าย แล้วก็หนังศีรษะเรามันจะมันนะคะหมักผมนะคะ แนะนำให้หมักช่วงแบบปลายๆผมนะคะ มันจะทำให้ผมเรานะคะ ไม่แตกปลายนะคะ นุ่มลุ่มลื่นค่ะ โอเค ไปข้อที่ 4 เลยค่ะ ข้อ 4 ค่ะ การทานอาหารบำรุงผมนะคะ การทานอาหารบำรุงผมนะคะ โดยเน้นให้ผมรากผมเราแข็งแรงนะคะ ผมเราก็คือมันจะไม่หลุดร่วงได้ง่าย ซึ่งอาหารเหล่านี้มีในจำพวกเต้าหู้นะคะ งาดำและเป็นพวกอาหารโปรตีนนะคะ
อืม
อย่างอาทิเช่น อกไก่หรือปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่ง4วิธีนะคะ ที่แป๊กกี้นำมาฝากทุกคนนะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ เห็นผลยังไงหรือว่าเกิดอาการยังไงบ้างนะคะ ช่วยมาบอกแป๊กกี้ด้วยนะคะ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แป๊กกี้อัปเดตนะคะ หรือจะแอด Facebook นะคะ ชื่อ Paeky SuperGirl เหมือนกันค่ะ แล้วก็ ID นะคะ สามารถพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ